เจิมน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์เหรอ
ไล่โควิด-19 ไป
<laughs>
เจิมรถต้องเตรียมก้นพร้อม
โอ้ลูกเริ่มเลยดูดิ เอานี่
เจนุชจะไปตำโชว์นะครับ
ขายของชำ
ของอานาประจำหมู่บ้านนะครับ
ต้นหอม10 บาท
<laughs> อ๋อไม่ให้ใครกินเหรอ
ให้หลาน
<laughs> ใครเจอกล้องก็อายอย่างนี้เลย สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดนาตาลนะครับ แต่เช้าเลย นำรถมาเจิมครับกับหลวงพ่อที่เคยบอกเพื่อนๆไว้นะครับ พอดีหลวงพ่อมีธุระ ไปต่อนะฮะก็เลยต้องรีบมาก่อนที่ท่านจะไปที่อื่นก่อนนะครับ ไปดูการเจิมรถกันครับ
กับ16ค่ะ
ครับพรุ่งนี้ครับ
<laughs>
<laughs>
รถติดว่ะ
อีกค่ะ
เจิมน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์
ไล่โควิด-19 ออกไป
นี่วะ
เจิมรถต้องเตรียมก้นพร้อม
สาธุ
กราบลาหลวงพ่อนะครับ ค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองครับ
เอาน้ำพุ่มไปว่อนเด็กหน่อยกัน ยังบ่ตื่น
ยังตื่นเหรอ
ปลุกมันก็บ่ลุก
ก็วิธีเจิมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โชคดีมาทันหลวงพ่อ
มันสิอ้อมไปทางมา
อยู่บ้านก็เยอะแยะ มาวัดก็จะเก็บอีก
พระเพิ่นบอกว่าเอาไว้มันก็ร่วงทิ้งเก็บไปได้เลยเราก็เลยจัดหน่อยนิดนึง
ขอดูหน่อย
โอ้โหลูกเริ่มเลยดูดิ เอานี่ ใหญ่มาก
เอาไปฝาก FC นะครับ
นี่สี่ลูกก็เต็มถุงแล้วเนี่ย นี่ลูกนี้ดูโอ้โห
ป๊าดติด
ใหญ่เวอร์วังอลังการ อันนี้อีกพันหนึ่งนะเนี่ย พอได้
ต้นเดียวมีหลายพันเลย
ไม่สองต้นโน้นต้นโน้น อีกพันหนึ่งต้นนี้ ลูกเริ่มเทิมมาก ดูดิ
ต้นเล็กๆเนาะ
ต้นเล็กๆนี่ดูลูกนี้พีคสุด
แต่ทำไมแบบ
โอ้โห ดู เริ่มเทิม เก็บเลย แต่ให้เสีย มด อู้5 ลูกเต็มถุงแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยวเจนุชจะไปตำโชว์นะครับ <laughs>
น่าจะหวานน่าจะมะม่วงมันหรือเปล่าเนี่ย
มะม่วงก็หลังกุฏิหลวงพ่อนี่แหละครับ ไปซื้อของจัดเมนูสักหน่อยนึงครับ มีอะไรตอนเช้าให้กินบ้าง โอ้อันนี้เช้าแต่เช้าเลยเหรอ
ปลาส้ม
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
เป็นหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
โอ้
มีขนมหวาน
ปิ้งใส่ถุงมาแล้วนะครับ
อันนี้แกงอ่อมวะเนี่ย
ร้านก็อยู่ตรงข้าม กับประตูวัดนะครับ นี่ครับมันเป็นทางแยกไปนี่ ครับ แล้วก็นู่นกลับไปทางบ้าน เจ้าของเปรี้ยวๆไปกินตอนเช้าอยู่เลย
ไม่ได้กินตอนเช้า ซื้อไปเฉยๆมันมีแล้วก็เลยซื้อ
มีหมูไหมครับ
หมูมีแล้วมีหมูบดอยู่
มี เหรอ
กินแล้ว
ผัดกะเพรา มีไข่ไหมฮะ
เอาไข่ด้วย
ไข่ด้วยหน่อยนึง
ไข่
ผักต่างๆนานานะครับมีแตงมีอะไรมีผักสลัด
เอา
ถั่วฝักยาว อันนี้เห็ดใช่ไหม แล้วก็ต้นหอมต่างๆนานาขนมปัง นะครับ
มีดอกจอกด้วยเด้อ
ดอก เป็นร้านอาหารที่อยู่นะครับขายของ
ขายของชำ
ของต่างๆนานาประจำหมู่บ้านนะครับ
154
ไข่ไก่ ไอตอกไอติมมีหมด ไข่เค็มก็มี กระด้างเอาไปทอดนะครับ
เอาไปต้มซุป
เอาไปต้มซุป เห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้างเส้นหนังงัวเด็ดก็
อาหารประจำห้าง มาละ10 บาทค่ะยาย ต้นหอม10 บาท
<laughs> มาซื้ออะไรครับ
ซื้อหมูปิ้ง
อ๋อไปให้ใครกินเหรอ
ให้หลาน
<laughs> ใครเจอกล้องก็อายอย่างนี้เลย <laughs> ครับพิธีการเจิมรถตอนเช้าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับรถใหม่นะครับขนเงินขนทอง เจริญรุ่งเรืองครับ โอเคครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป เจริญเจริญรุ่งเรืองเจอกันอีกที่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไป เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ <laughs>